ฟีฟ่า ยินดีด้วยนะเว้ย
ครับพี่
ฟีฟ่าค่าสินสอดที่เราคุยกันไว้ 168,000 บาทไม่ใช่เหรอแล้วทำไมยังขาดไปอีก 20,000 บาทล่ะ
ฟีฟ่า มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
เป็นไปไม่ได้หรอกมั้งครับ
มะนาว นี่พวกแกมัวแต่ทำอะไรกันอยู่รีบเข้าไปในงานกันได้แล้ว
ค่ะค่ะ
มะนาวครับคุณเข้าไปในงานก่อนเถอะคุณเข้าไปก่อนเลย
ถ้างั้นฉันเข้าไปข้างในก่อนนะ
ครับ พี่นพครับพี่กลับบ้านเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ
ได้สิ
รีบไปกันเถอะ
น้องบี น้องบีอยู่บ้านไหม
เอาป้าพึ่งมีอะไรหรือเปล่าคะ
ฟีฟ่าเรารีบไปกันเถอะ
พี่นพครับ ผู้หญิงคนนั้น เขาคือแม่ของผมเองครับ
จริงเหรอ
คือ น้องบี ลูกชายป้ากำลังจะแต่งงาน แล้วก็ กำลังหาเงินค่าสินสอดอะ แต่ตอนนี้มันก็ยังได้ไม่ครบ นี่ป้าก็ไปยืมญาติๆมากันทุกคนแล้วนะ มันก็ยังได้ไม่ครบอะ ป้าจะรบกวนน้องบี ขอยืมเงินเป็นค่าสินสอดให้ฟีฟ่าหน่อยได้ไหม
ป้าคะแบบนี้ไม่ดีมั้งคะ
งั้นเอาอย่างนี้นะนี่จ้ะ น้องบีเก็บบัตรประชาชนป้าไว้ก็ได้เดี๋ยวถ้าป้าได้เงินมาป้าจะมาคืนน้องบีให้ครบทุกบาททุกสตางค์เลยนะจ๊ะนี่จ้ะ
ผมไม่รู้เลย ว่าเงินค่าสินสอดของผมทุกบาท แม่ของผมต้องไปหายืม แล้วก็เก็บรวบรวมมาแบบนี้
นะ
งั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูสแกนโอนให้ป้าแล้วกันนะคะ
คือ โทรศัพท์ของป้ามันเป็นรุ่นเก่าอ่ะ มันโอนไม่ได้อ่ะจ้ะ
ป้าคะ เงินสดหนูก็มีเท่านี้แหละค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณน้องบีมากเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า ยังไงหนูก็ยินดีกับน้องฟีฟ่าเขาด้วยนะคะ
น้องบี 2,000 บาท
ฟีฟ่า เงินที่ยังขาดอยู่พี่โอนไปให้แกแล้วนะ อย่าให้แม่ของแกเขาต้องลำบากขนาดนี้เลย ถ้างั้นพี่ขอตัวไปก่อนนะ
ครับพี่ แม่ครับ
เอ้าฟีฟ่า ลูกมาทำอะไรที่นี่
แม่ ผมว่างานมั่นของผมอะ ผมไม่มั่นแล้วครับ
ลูกพูดบ้าอะไรเนี่ย พอบอกจะไม่มั่นก็ไม่มั่นงั้นเหรอ ไปไปกันเถอะ
แม่ครับ ผมไม่อยากให้แม่ต้องลำบากแบบนี้
ลำบาก แม่ไม่ได้ลำบากอะไรเลย ฟีฟ่า ทั้งชีวิตของแม่ แม่ก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อลูก แกจะแต่งงานทั้งทีอะ เรื่องเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องที่แม่ควรทำ
แล้วมะนาวเขาล่ะครับแม่ ถ้ามะนาวเขาแต่งงานมาอยู่กับเราเนี่ย แม่จะให้เขามาใช้หนี้ช่วยพวกเราเหรอ ไปครับแม่ เราไปหาเขาที่โรงแรมกัน ไม่ว่าจะเป็นยังไงเราต้องบอกเรื่องนี้ให้พวกเขารู้ก่อน
ฟีฟ่า ฟีฟ่าเร็วๆสิลูก เร็วๆ มาแล้วค่ะ
อะไรกันเนี่ย ให้เรารอตั้งชั่วโมงนึงแล้วนะ พวกคุณทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
ป้าขอโทษค่ะ ทั้งหมดเป็นความผิดของป้าเอง ระหว่างทางที่มาเกิดเหตุขึ้นนิดหน่อยค่ะ เลยทำให้เรามาถึงล่าช้า ป้าขอโทษจริงๆค่ะ เงินค่าสินสอดทั้งหมด อยู่ในนี้แล้วค่ะ
แม่ ผมบอกแม่แล้วไง ว่างานมั่นเนี้ยผมไม่มั่นแล้ว
ฟีฟ่าลูกพูดอะไรของลูกอะ
นี่มันหมายความว่ายังไง ให้พวกเรารอนานขนาดนี้ แล้วมาบอกว่าขอยกเลิกงานมั่นงั้นเหรอ
ค่าสินสอด ทั้งหมด 168,000 บาท เงิน 60,000 บาท แม่ของผม ท่านต้องไปขอยืมจากคนอื่นมา พวกคุณดูสิ พวกคุณดูแม่ของผมสิ ท่านก็อายุมากขนาดนี้แล้ว ผมไม่อยากให้ท่านต้องไปทำงาน เพื่อมาใช้หนี้พวกนี้แทนผม ตอนแรก ผมกะว่าผมจะปิดบังเรื่องนี้กับพวกคุณไว้ เพราะผมไม่อยากให้มะนาว ต้องมาทนทุกข์ แล้วก็ลำบากไปพร้อมกับผม แต่ว่า ผมก็ไม่อยากให้แม่ของผม ต้องลำบากถึงขนาดนี้เหมือนกัน ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษจริงๆ แม่ครับ เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิฟีฟ่า เงินค่าสินสอดเราก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้ว แต่เงินขวัญถุงที่บ้านเราจะให้เรายังไม่ได้คุยกันเลยนี่ บ้านของเราจะให้เงินขวัญถุง 150,000 บาทก็แล้วกัน ถ้าเรามาคิดแบบนี้ ฉันขอให้บ้านของคุณให้เงินค่าสินสอด 19,999 บาทก็พอ ถือว่าเป็นเลขมงคล ต่อจากนี้ไปชีวิตของทั้งสองคนที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นก็จะได้ก้าวหน้าแล้วก็ก้าวไกล ฉันกับมะนาวพวกเราก็เสียพ่อแม่ไปตั้งแต่พวกเรายังเด็ก ฉันก็ต้องดูแลมะนาวตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่เงินทองอะไรมากมายหรอก ฉันก็แค่อยากจะรู้ว่าคุณสามารถดูแลชีวิตน้องสาวของฉันได้ดีหรือเปล่ามากกว่า
มะนาวครับ จากนี้ไปผมสัญญา ว่าผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเลย ผมสัญญานะครับ
ค่ะ